สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอพี่ตีที่สวนอยู่ที่พี่ตัวนี้อำเภออะไรตำบลอะไร
ตำบลนาใหญ่ครับ
เอาใหญ่
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดตราดเนาะ
ครับผม
ทำสวนทุเรียนแล้วเอาสารจับใบแมกมามาฉีดแล้วเป็นยังไงมั่ง
ดีเหมือนกันครับ ก็ใช้ครั้งแรกก็ดูดซึมดีครับแห้งไวดี
อ๋อแห้งไวด้วย
ครับผมใช้ไม่เยอะครับใช้น้อยด้วย
อืม
ประหยัดเงินไปอีก
เหรอ
ครับ ก็มันดูที่ยาดูพี่มันเห็นผลเลยนะเพราะว่ามันแห้งไวดีไงไม่ด่างด้วยครับ ไม่ไหม้ครับ ก็อันนี้ใช้มาเดือนสองเดือนได้แล้วนะ ประทับใจอยู่ครับ
เหรอ
เรื่องราคาเรื่องอะไรก็ไม่แพงด้วยประหยัดดีใช้เรื่อยๆเลยครับเยี่ยมเลยครับ
โอเค
ตัวนี้
ก่อนใช้อีกตัวนึงมันไม่เห็นผลตอนนี้มันเห็นผลดีใช่ไหมจะสวยไม่มีราสนิมไม่มีอะไร
อันนู้นชาวสวนอีกคนหนึ่งนะครับเดี๋ยวกำลังจะมาเคยใช้เหมือนกันแล้วเราจะไปสัมภาษณ์ดู ถามหน่อย เอาแมกมามาฉีดแล้วเป็นยังไงพี่
ดีอะ มันแห้งเร็ว
ใบแห้งเร็ว
เลยเห็นผล ในประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็เห็น
เห็นนี่คือมันเห็นในทำนองไหน
ใบแลดู สวยขึ้นใบเงาดี
สวยขึ้น ใบอะไรนะ
เงาดี
ใบเงาดี
ใช่
พี่อัตราการใช้เป็นไงมั่ง
ใช้น้อย
ใช้น้อย
ใช่ ประมาณสักถ้าทั้งสวนก็1,000 ลิตร ก็ประหยัดใช่ตัวเก่าก็ สู้ไม่ได้
กับการใช้แมกมากับไม่ได้ใช้ต่างกันไหม
ต่างกัน ก่อนใช้อีกตัวนึงมันไม่เห็นผลตอนนี้มันเห็นผลดี
เหรอ
ใช่ใช่ใบจะสวยจะไม่มีอะไรเลย ไม่มีราสนิมไม่มีอะไร
แล้วเมื่อก่อนมีเหรอ
ก่อนมี
นี่ใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหมที่ใช้เนี่ย
เยี่ยมครับ
ตัวช่วยที่ขาดไม่ได้ของชาวเกษตรกร ต้องผลิตภัณฑ์ สารจับใบแมกมาตราเสือลมกรดด้วยวัสดุพิเศษซิลิโคนเวตติ้งมากถึง 10%ทำให้เปียกบนพื้นผิวในพืชทำหน้าที่ลดแรงตึงผิวของน้ำ ให้สารเคมีต่างๆ ไม่เกาะอยู่ที่ผิวใบพืช ช่วยให้ปุ๋ย ฮอร์โมน สารปราบศัตรูพืช สารกำจัดโรคพืช และสารชีวพันธุ์ต่างๆ ให้ละลายเข้ากันได้อย่างดี ช่วยให้ประหยัดปุ๋ยได้มากกว่า 40%ฉีดลงดินช่วยให้ดินอ่อนนุ่ม และอุ้มน้ำได้ดี ประหยัดน้ำในการลด แช่ท่อนพันธุ์เมล็ดพันธุ์ เพิ่มอัตราการงอก ทนต่อการชะล้างของแสงแดด ลม และฝน ใช้ได้กับพืชทุกชนิด ผลิตภัณฑ์สารจับใบแมกมาสนใจสั่งซื้อเข้ามาได้เลย